สมองของมนุษย์มีเส้นประสาทมากมาย หากผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะแล้วไม่ระวัง อาจไปทำลายระบบการเคลื่อนไหวของร่างกาย และความสามารถในการใช้ภาษาได้ ดังนั้นในระหว่างการผ่าตัด แพทย์จำเป็นต้องผ่าตัดเปิดสมองไปด้วย และปลุกคนไข้ให้พูดโต้ตอบคำถามไปด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าเนื้องอกที่ถูกตัดออกไปจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาตามมา แต่ถ้าหากเป็นผู้ป่วยที่บกพร่องทางการได้ยินและการพูด หรือหูหนวกและเป็นใบ้จะทำอย่างไร ถึงแม้ว่าสมองส่วนความสามารถในการใช้ภาษาจะสูญเสียไป แต่สิ่งที่สำคัญคือการรักษาความสามารถในการรับรู้ของผู้ป่วย ไม่ใช่ทำให้ความสามารถในการใช้ภาษามือก็สูญเสียไปด้วย เคสผู้ป่วยที่โรงพยาบาลฉางเกิงหลินโขนครนิวไทเปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ผ่าตัดสำเร็จแล้วเป็นรายแรกของไต้หวัน และเป็นรายที่สามของโลก เป็นการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะผู้ป่วยที่บกพร่องทางการได้ยินและการพูด ผู้ป่วยไม่สามารถพูดได้ทีมแพทย์ได้ให้อาจารย์ล่ามภาษามือมาช่วยสื่อสารกับผู้ป่วยขณะผ่าตัด จนกระทั่งการผ่าตัดสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในที่สุดเนื้องอกจากเซลล์แอสโตรไซต์ในสมองของผู้ป่วยรายนี้ได้รับการผ่าตัดออกสำเร็จ และผู้ป่วยอาการฟื้นตัวดีขึ้นแล้ว รายงานโดยกาญจยากฤษยาคม ทีมข่าว อาร์ ที ไอ